คุณเคยมีประสบการณ์ในการใช้ลิฟต์และไปโผล่ในที่ที่มันแปลกๆหรือเปล่า เช่น เปิดออกมาก็อยู่ในโรงงานประหลาด หรือโผล่ออกมาในที่ที่ดูไม่เหมือนโลกมนุษย์สักเท่าไหร่ หากคุณยังไม่เคยพบเจอสิ่งเหล่านั้น เราอยากให้คุณมาสัมผัสประสบการณ์ร่วมกันกับเรา ใน Roblox Mode Insane Elevator แหม่ดูมีความยิ่งใหญ่เนอะ โอเค เข้าเกมกันเถอะ พอเปิดเกมเข้ามาแล้วเนี่ยผมก็เจอกับเหล่าฆาตกรและก็พวกผีที่มีความดูคุ้นหน้าคุ้นตากันมาเลยนะครับ อย่างเจ้าหมีเฟรดดี้ เพนนี่ไวท์ แล้วก็ ตัวอะไรเนี่ย และนอกจากนี้ยังมีโซนขายไอเทมเพื่อเพิ่มเปอร์เซ็นต์การเอาชีวิตรอดให้แก่คุณด้วยนะครับ แต่สำหรับผมแล้วคงต้องขอปฏิเสธนะครับ ไม่ได้เป็นเพราะว่าผมเก่งหรืออย่างใด แต่เพิ่งเข้ามาเล่นตาแรกมันจะไปมีตังค์ได้ยังไงแหละเนาะ <laughs> โอเค เราไปเริ่มกันเลยครับ พอเข้ามาสู่ในลิฟต์แล้วผมก็รู้สึกอุ่นใจขึ้นมาหน่อยนึงเลยครับ เพราะว่าผมรู้สึกมีเพื่อนเยอะดี แม่ไม่ค่อยจะกลัวเลยนะ เมื่อพอประตูลิฟต์ชั้นแรกถูกเปิดออก ผมก็พบกับสถานที่ที่ดูคุ้นตาผมเป็นอย่างดี ห้องควบคุมแบบนี้ ประตูเลื่อนแบบนี้ คงจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก Five Nights at Freddy's จากประสบการณ์ของผมมันทำให้ผมมั่นใจขึ้นมาเลยแหละว่ายังไงด่านนี้ผมก็รอด และด้วยความอยากรู้อยากเห็นของผมผมก็เลยเดินออกไปนอกประตู ด้วยความที่ที่ที่ผมยืนอยู่นั้นมันดูมืดมากแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้ว สุดท้ายมันทำให้ผมตายแบบไม่รู้ตัว อ๋อ ด้วยความที่ผมประมาทมองอะไรไม่เห็นจากชั้นเมื่อกี้ ผมจึงตัดสินใจไปซื้อคบเพลิงมาอันหนึ่งจากเงินสะสมของตาที่แล้ว ทีนี้ผมก็ไม่ต้องกลัวแล้วว่าเวลาผมอยู่ในที่มืดจะมองไม่เห็นอีก โอเคไปกันต่อ พอลิฟต์เปิดออกมาผมก็เจอกับสถานที่ที่มันคุ้นตาแบบสุดๆ อ้าว นี่มันจุดเซฟเรานี่หว่า และเพื่อให้แน่ใจว่านี่มันเป็นจุดเซฟจริงหรือเปล่าผมก็เลยทำการเช็คโดยการเดินไปซื้อของ แต่ผลที่ปรากฏออกมาก็คือผมไม่สามารถซื้อไอเทมอะไรได้เลยสักอย่างเดียว และเพื่อการเช็คอีกทีให้แน่ใจผมก็เลยทำการลงไปที่ทางเข้าอีกครั้งหนึ่ง และผลลัพธ์ที่ได้ก็คือผมก็มาอยู่ที่เดิม โอเค และตอนนี้ผมมั่นใจแล้วว่ามันไม่ใช่บั๊กหรืออะไร และมันก็คืออีกหนึ่งด่านจริงๆ ทีนี้ผมก็เริ่มสังเกตแล้วว่าคนหลายคนเริ่มไปอยู่ที่สูงกัน ผมก็เลยทำการเดินตามเขาไปด้วย ผลลัพธ์คือผมคิดถูกครับที่ตามเข้ามา เพราะตอนนี้เหล่าฆาตกรที่เคยอยู่ในตู้โชว์นั้นเดินออกมาไล่ล่าพวกเรากันหมดเลย และผลลัพธ์ที่ได้ก็คือผมรอด ชั้นต่อมาเมื่อลิฟต์ถูกเปิดออกมันเหมือนกับว่าผมอยู่ในโรงงานอะไรสักอย่าง ที่มีป้ายอันใหญ่ๆเขียนคำสามคำที่แปลออกมาประมาณว่า ปลอดภัย บรรจุ และปกป้อง แต่ผมก็ไม่รู้อยู่ดีว่ามันหมายถึงอะไรแต่ภาพในหัวของผมมันคือแป้ง จากนั้นประตูข้างๆป้ายนั้นก็ถูกเปิดออกพร้อมกับมีฆาตกร skin MamyPoko เดินออกมาฆ่าเพื่อนเราไปคนหนึ่ง ตอนนั้นผมก็ทำอะไรไม่ถูกคิดอย่างเดียวคือลิฟต์คือสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดแล้วก็รีบวิ่งเข้าไปในลิฟต์แต่ทีนี้ด้วยความอยากรู้อยากเห็นของผมผมก็เลยเดินออกมาจากลิฟต์และสิ่งที่ผมเจอก็คือฆาตกรที่ยืนแข็งทื่อที่เหมือนจะติดบั๊กแม่ดูไปดูมาก็น่ารักดีนะเนี่ยและสุดท้ายผมก็ผ่านชั้นนี้ไปได้แบบไม่ค่อยงงเท่าไหร่ ชั้นต่อมาเมื่อลิฟต์ถูกเปิดออกแล้ว สิ่งที่ผมสังเกตได้อย่างแรกเลยก็คือรอบตัวของผมนั้นเต็มไปด้วยอิฐ ตอนแรกผมก็นึกว่ามันเป็นทางเดินไปสู่ห้องอะไรหรือเปล่า โอ้แต่ไม่เลยนี่มันเขาวงกตชัดๆ จากนั้นผมก็เจอกับรอยยิ้มที่ดูเป็นมิตรเหลือเกินมาปรากฏอยู่ตรงหน้าผม มันจึงทำให้สมองของผมที่มีมากกว่า 84,000 เซลล์นั้นทำงานอย่างฉับพลัน ในการพาผมมาส่งที่ลิฟต์อย่างไม่หลงทาง และผมก็ทำการรอในลิฟต์นั้นจนผ่านชั้นนั้นมาได้ แม่หวุดหวิดจริง ๆ ชั้นต่อมาพอลิฟต์มันถูกเปิดออก ผมก็รีบเดินออกมาอย่างไม่เกรงกลัวสิ่งใด และสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าผมก็คือการ spoil อย่างถูกลิขสิทธิ์ว่าจะมีตัวอะไรมาฆ่าเรา โอ้ดูนั่นสิมันออกไปไหนไม่ได้ น่าสงสารจังเลย เดี๋ยวพอถึงเวลาแล้วกระจกก็คงจะแตกแล้วแกก็จะมาไล่ฆ่าพวกฉันใช่ไหมล่ะ เป็นไปตามที่คาดไว้กระจกที่ขังมันแตกออกมาแล้วมันกำลังไล่ฆ่าพวกเราอยู่ แต่สิ่งที่มันผิดคาดก็คือไอ้กระจกข้างบนมันแตกด้วยเนี่ยแหละครับ มันจึงทำให้ผมต้องรีบตะเกียกตะกายขึ้นไปหาลิฟต์หรือก็คือสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดของผมนั่นเอง และผมก็รอดจากชั้นนี้ตามเคยครับ ชั้นต่อมาเมื่อลิฟต์ถูกเปิดออก ผมก็เจอเข้ากับทางเดินที่เต็มไปด้วยอิฐเหมือนเดิม แต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมก็คือรอบนี้มันเป็นทางยาวไม่ใช่เขาวงกตครับ พอเดินไปสักพักผมก็เจอกับอริเก่านั่นคือรอยยิ้มที่แสนเป็นมิตรนั่นเอง จากนั้นผมก็ทำการวิ่ง4คูณ100เพื่อกลับเข้าไปที่ลิฟต์ ตอนแรกผมก็นึกว่าจะรอดแล้ว แต่สิ่งที่ต่างกันออกไปของรอบนี้คือมันเข้ามาฆ่ากันถึงในลิฟต์เลย โอ้ หลังจากนั้นผมก็แวะไปซื้อไอเทมในจุด save นั่นก็คือรองเท้ากระโดดสูงนั่นเองครับ เพราะผมเชื่อว่ามันจะมีประโยชน์กับผมไม่มากก็น้อย โอเค ไปกันต่อ เมื่อประตูลิฟต์ถูกเปิดออกสิ่งที่ผมสัมผัสได้อย่างแรกเลยก็คือธรรมชาติอันเขียวขจีที่ทำให้ด่านนี้ดูไม่มีพิษมีภัยอะไร เพราะผมเองก็ยังนึกไม่ออกเลยครับว่าผีหรือฆาตกรอะไรมันจะอยู่ในสถานที่แบบนี้ และสิ่งที่ผมคิดไว้มันก็ถูกต้องครับผมเพราะว่าในด่านนี้มันไม่มีทั้งฆาตกรและก็ทั้งผีใดๆ เพราะว่าสิ่งที่อยู่ในด่านนี้มันคือไดโนเสาร์ครับ ผมเข้ามาแอบอยู่ในลิฟต์สักพักเมื่อผมรู้สึกว่ามันปลอดภัยแล้วผมก็เลยลองเดินออกไปดู ปรากฏว่าผมก็เห็นว่าไดโนเสาร์มันวิ่งไปไกลเลยครับด้วยความไม่คิดอะไรและความอยากรู้อยากเห็นของผมผมก็เลยทำการวิ่งตามมันไปดูครับและสุดท้ายผมก็ โดนมันเหยียบ ชั้นต่อไปพอประตูลิฟต์ถูกเปิดออก ผมก็พบกับทางยาวแล้วก็มีประตูอยู่ข้างหน้า พอเปิดประตูออกมาผมก็เจอกับหุ่นที่อยู่ในตู้ที่ดูมีความไฮเทคสุดๆ แต่ผมขอสรุปชั้นนี้ง่ายๆเลยนะครับว่าผมเหมือนเดินเพลินไปหน่อยจนโดนฮาคิราชันของมันตาย ก็เหมือนอยู่นะ ชั้นต่อมาเมื่อลิฟต์ถูกเปิดออก สถานที่ที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าผมเลยก็คือมันดูเหมือนกับเหมืองแร่อ๋อและรอบนี้ผมก็มาพร้อมกับรองเท้าวิ่งเร็วด้วย step เดิมครับผมเมื่อเวลาผ่านไปสักพักก็จะมีผีหรือฆาตกรปรากฏตัวออกมา และสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าผมก็คือแมวดำตัวสูงที่ทำท่าเหมือนกับเต้นเบรกแดนซ์อยู่สักพักผมก็รู้สึกว่ามันนิ่งซะเหลือเกินจนผมรู้สึกว่ามัน bug อยู่หรือเปล่า ผมก็เลยทำการเดินเข้าไปใกล้ๆมันเพื่อเช็คดู แต่ผลปรากฏว่า ผมโดนหลอก และรอบนี้ผมก็เลยทำการซื้อของเล่นใหม่มานั่นก็คือน้ำยาเพิ่มความเร็ว และมันก็เร็วซะจนทำให้ผมรู้สึกเหมือนเป็น The Flash เลยแหละ โอเคไปกันต่อ พอลิฟต์ถูกเปิดออกมา สถานที่ที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าผมก็คือเหมือนสตูดิโออะไรสักอย่างที่มีทีวีอย่างเยอะ และก็คงคอนเซปต์เดิมครับผม เวลาผ่านไปสักพักก็จะมีฆาตกรหรือผีปรากฏตัวออกมา มันดูเป็นผีที่สูงยาวผอมเพรียวแต่ก็ยังไม่ใช่สเปคผม ดังนั้นผมจึงเดินกลับเข้าไปที่ลิฟต์เพื่อเป็นการปฏิเสธเธอ และผมก็อยู่อย่างนั้นจนรอดจากชั้นนี้มาได้นั่นแหละครับ ชั้นต่อมาเมื่อประตูลิฟต์ถูกเปิดออก สิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าผมก็คือเหมือนหลุมดำหรือว่าประตูวาร์ปที่จะพาผมไปที่ไหนสักที่หนึ่ง แล้วผมก็เดินเข้าไป แล้วจากนั้นสถานที่รอบข้างของผมก็เปลี่ยนไปมันดูเหมือนกับ โลกปีศาจละมั้ง และผมก็เห็นการ spoil ฆาตกรอย่างถูกลิขสิทธิ์อยู่ข้างหน้าผม ผมก็เลยมั่นใจได้ทันทีว่าโอเคเราต้องหนีไอเนี่ยแหละ และรอบนี้ผมก็เลยทำการวิ่งจุกผีอย่างเมามันโดยไม่มีท่าทีว่าจะกลับไปที่ลิฟต์เลย ก็เพราะว่ามันไม่มีลิฟต์ให้กลับเนี่ยแหละ ชั้นต่อมาพอลิฟต์ถูกเปิดออก สิ่งที่ผมเห็นก็คือพื้นหญ้าสีเขียวแล้วก็หลุมข้างหน้า และจากนั้นก็เริ่มมีคนกระโดดลงไปทีละคน และเพื่อความปลอดภัยก่อนที่ผมจะลงผมต้องดื่มยาเพิ่ม speed ซะก่อน ปลอดภัยไว้ก่อนเนี่ยและสถานที่ที่ผมเห็นก็คือท่อระบายน้ำทั่วไปเนี่ยแหละ แน่นอนเลยว่าไอตัวที่อยู่ในนี้ไม่ใช่ใครอื่นไกลนอกจาก Pennywise นั่นเอง ผมกับน้ำยาเพิ่มความเร็วคู่ใจของผมก็ทำการวิ่งจุกผีไปเรื่อยๆ และสุดท้ายเราก็รอดจากชั้นนี้ ไม่ยากเท่าไหร่ ชั้นต่อมาพอลิฟต์ถูกเปิดออก สถานที่ที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าผมก็เหมือนจะเป็นโรงเรียน แน่นอนว่าผมคิดว่ายังไงฆาตกรก็คือครูหรือไม่ก็นักเรียนนั่นแหละ อาจจะคิดผิดนิดหน่อยครับผม เพราะว่าจนมาถึงตอนนี้แล้วผมยังดูไม่ออกเลยว่ามันคือตัวอะไร แต่เอาเป็นว่าในด่านนี้ผมก็วิ่งไปเรื่อยๆจนสุดท้ายผมก็รอดมาได้ ชั้นต่อไปพอลิฟต์ถูกเปิดออกมาผมก็รู้สึกว่าสถานที่แถวนี้มันดูสดใสซะเหลือเกิน โอ้เกมฝ่าด่านเหรอ ของกล้วยๆแต่ผมก็ไม่ได้ตายนะ และทีนี้ก็มีทางใหม่ถูกเปิดออกมาแล้วผมกับทุกคนก็เลยทำการเดินขึ้นไป ถึงแม้ว่าความจริงผมจะวิ่งขึ้นไปก็เถอะ พอมาถึงตรงนี้แล้วทำให้ผมนึกบางอย่างออกได้ โอ้ นี่มันเกมเอาตัวรอดนี่นะ พอพูดยังไม่ทันจะขาดคำก็มีหมูตัวสีชมพูที่ผมไม่เคยรู้จักมาก่อน หยิบไม้ท่อนโคตรใหญ่มาไล่ฟาดทุกคนเหมือนกับซี้กันมานาน แต่ด้วยไหวพริบความหล่อและน้ำยาเพิ่มความเร็วของผมทำให้ผมนั้นรอดจากด่านนี้มาได้ ชั้นต่อมาเมื่อพอประตูลิฟต์ถูกเปิดออก ก็ได้มีพนักงานต้อนรับเป็นคุณยายถือสากอันใหญ่อยู่หน้าลิฟต์ เอาตรงๆผมก็จำไม่ได้นะว่านี่มันตัวอะไร แต่ว่าผมจะแปะรูปไว้ให้กันละกัน สเต็ปเดิมครับคือผมวิ่งจุกผีแต่รอบนี้คือผมวิ่งแบบมาราธอนถือคบเพลิง และผมก็สามารถรอดจากด่านนี้มาได้ครับ ชั้นต่อไปพอลิฟต์ถูกเปิดออกมา สถานที่ที่ผมเห็นก็ดูมีแต่ผนังเหล็กเต็มไปหมด แต่ฆาตกรรอบนี้เปิดตัวอย่างอลังการนิดหน่อยครับ เพราะว่าเขาทำการค่อยๆทุบประตูเหล็กนั่นออกมา ผมก็วิ่งจุกไปเรื่อยๆ เอาตรงๆผมก็ไม่รู้หรอกผมวิ่งจุกอะไรอยู่ เพราะว่าสถานที่มันมืดเหลือเกิน จนสุดท้ายผมก็เริ่มเห็นลางๆครับว่ามันคือ Slender Man นั่นเอง โอเคด่านนี้ผมรอด ชั้นต่อมาพอประตูลิฟต์ถูกเปิดออก สถานที่ที่ผมเห็นรอบนี้ก็คือเหมือนจะเป็นเมืองแล้วก็มีปนทะเลทรายเล็กน้อย พอถึงเวลาที่ฆาตกรต้องปรากฏตัวออกมาผมก็เห็นเหมือนกับเป็นมนุษย์ต่างดาว2ตัวกำลังวิ่งไล่ฆ่าพวกเราอยู่ ด้วยความที่ผมมีน้ำยาเพิ่มความเร็วผมก็เลยทำการวิ่งจุกฆาตกรอย่างเมามัน และด้วยความที่ผมไม่ได้ดูตาม้าตาเรือ ผมก็เลยโดนแสงจากยานอวกาศกำจัดทิ้งไป โอเคครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีชั้นอื่นอยู่อีกหรือเปล่านะครับ แต่ผมขอพอไว้เท่านี้ก่อนดีกว่า หากใครดูมาถึงตอนนี้แล้วชอบก็ขอบคุณมากเลยนะครับ และผมก็ขอฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะครับ ครั้งหน้าจะเป็นโหมดอะไรผมขอคิดดูก่อน และตอนนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ